ก่อแดงครับ
อืมงามแฮงพี่น้อง
จูมหนึ่งครับ
พี่น้อง
ก่อแดงครับ
ห่มนี่
หลังจนแตกเนาะสกอย
พุ่นน่ะลวดลายของเพิ่น
ก่อแดงครับ ดอกจูมมันครับ
สองจูมจ้ะ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ
ผึ่งขาลายครับ
จูมงามแฮงจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกน้ำครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า วันนี้ก็พาเขาป้าคือเก่าจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันจ้าที่มาเห็นหยังกันแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ มาพ้อกันเสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วัน เสาร์วันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เสาร์มื้อนี้ครับ พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ ครับไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ ก่อแดงดอกแรกครับ
มื้อนี้ฝนตกอยู่เนาะป่าซุ่มอยู่จ้ะ
ดอกจูมครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ผึ่งขาลายครับ
พี่น้อง
ก่อแดงครับ
ห่มนี่
หลังจนแตกเนาะสกอย
พุ่นน่ะลวดลายของเพิ่น
ถือแดดครับห่มนี่ ก่อแดงอีกครับ สิเลาะเบิ่งเห็ดกอก่อนเนาะสกอย
จ้ะ
ค่อยสิไปเลาะเบิ่งเห็ดเผิงครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ
ดอกจูมมันครับ
สองจูมจ้ะ
ก่อแดงครับ
อืมงามแฮงพี่น้อง
อยู่นี่สองจูมครับ
ดอกเพิ่นแดงเนาะ
เพิ่นถืกฝนดอกแดงยังครึ่งอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ ผึ่งขาลายครับ จูมหนึ่งครับ
คุณเนาะอีกสองดอกจ้ะ
ทางหน้าอีกสองดอกครับ ก่อแดงครับ ผึ้งขาลายครับ แดงหนาแดงฉ่ำครับ มื้อเช้านี้ไปรอเบิ่งเห็ดกอครับ ได้หลายดอกอยู่เนาะสกอย
จ้ะ
เป็นเห็ดกอแดงเห็ดเผิงขาลายครับ ก็สิมารอเบิ่งเห็ดเผิงขาลายครับพี่น้องรอเบิ่งเห็ดแดงหนาแดงฉ่ำไปนำครับ
แดงนะจ้ะ ผึ้งขมิ้นจ้ะ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ผึ้งมะกวาจ้ะ ดอกจูมพุ่นเนาะ
จูมหนึ่งครับ แดงหนาครับ ผึ้งขาลายครับ
เบิ่งดอกเพิ่นพี่น้อง ดอกยังงามอยู่เนาะ กำลังจูมจ้ะเปิดสี
แดงหนาครับ
ดอกงามเลยจ้ะเห็ดแดงนา
แดงหนาครับ
มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ ผมนี่เห็นหลายดอกอยู่เนาะ จูมเพิ่นจ้ะ ก่อแดงจูมหนึ่งจ้ะ แดงนะจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
จูมงามแฮงจ้ะ แดงนะจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
งามแฮงจ้ะ ดอกนี่
สองจูมครับ สามต้นนี้นะสกอย
ขัดจูมหน่อยพอเนาะ
จูมหนึ่งครับ ผึ้งดำครับ
กำลังเห็นเนาะผึ้งดำ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับสาวกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้องมันเต็มตาเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานเราได้จนพูนตาเนาะมื้อนี้ก็เต็มพอดีเลยจ้ะ ก็ได้หลากหลายเห็ดจ้ะพี่น้องก็ได้เป็นเห็ดกอเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งขมิ้นจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งหมึกหวาแล้วก็เป็นเห็ดแดงนาแดงชามจ้ะพี่น้องเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆอยู่จ้ะแต่ก็เกิดห่างๆนะจ้ะพี่น้องเกิดบางหม่องบางบอนจ้ะ ออกยังบ่ทันหลายจ้ะแต่ว่าฝนก็ตกอยู่เนาะรอลุ้นจ้ะว่าเห็ดหยังสิเกิดเอาเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่เนาะสาวก้อยพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หลากหลายเห็ดครับมื้อนี้ไปรอเบิ่งเห็ดกอเนาะสาวก้อยรอบเช้า
จ้ะ
ช่วงแรกครับช่วงแรกไปรอเบิ่งเห็ดกอกับ ได้หลายดอกอยู่เนาะสาวก้อย ก็รอเบิ่งเห็ดกอแล้วก็มารอเบิ่งเห็ดเผิงครับเห็ดเผิงเห็ดแดงหน้าแดงฉ่ำครับก็ เห็นอยู่เนาะสาวก้อยห่างๆครับเมื่อวานนี้บ่าวน่าจะมาเก็บก็ได้หลายเติบครับเห็ดเผิง มามื้อนี้เพิ่นก็ห่างๆแน่ครับ คันเว้นมือไว้ก็สิพอได้เก็บอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อคืนนี่ก็ฝนตกมาอยู่ครับป่าก็คือจังซุ่มอยู่พี่น้องก็ต้องรอลุ้นกันเบิ่งครับว่าเห็ดหยังสิออกครับ อีกจักมื้อสองมื้อแล้วครับ เพราะว่าป่ากำลังซุ่มครับพี่น้องฝนตกเมื่อคืน เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอพุนทริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวกอยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ทะรุ่นการคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ